สวัสดีนักเรียนไม่เจอกันนานเลยเนาะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมา แยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองเนาะ polynomial มอต้นเนาะเรียนแล้วแหละ หลายคนก็บอกว่าไม่เข้าใจนะคะ ขอวิธีแบบง่ายๆไม่ต้องจำสูตรหรอก ฉันก็ไม่จำเหมือนกัน มาทำด้วยกันเลยนะ มาหน้าต่อมา สูตรพื้นฐานนี่แหละนะคะ โจทย์สำหรับวันนี้คือ x กำลังสองบวก 5x บวก6จำง่ายๆเลย เราต้องหาตัวที่คูณกันแล้วได้6นะคะ สูตรไม่ต้องไปสนใจเราเล็งไว้พจน์ท้ายเลยเนี่ยที่6นี่แหละ โอ้ทำไมของฉันเป็นสีแดงวะ เดี๋ยว คิดว่าฉันเอาเป็น สีเหลืองแล้วนะ เอ๊ะนะคะ เอา ไอ้พจน์ท้ายที่6นี่แหละนะคะ อันนี้พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์แปลว่าจำนวน ครูแก่ๆอย่างฉันก็จะพูดคำว่าพจน์ <laughs> ครูรุ่นใหม่แล้วเขาก็จะพูดคำว่าจำนวนเนาะโอเคไหม แต่บุฉันก็สวยสวยหรอก มา หาตัวเลข2ตัวที่คูณกันแล้วได้พจน์ท้ายเนี่ยได้6แล้วก็บวกกันแล้วได้พจน์กลางนะคะ ก็คือคูณกันแล้วได้6บวกกันแล้วได้5นั่นแหละอ่ะมาเริ่มกันเลยหน้าต่อไปเลยเนาะ ครูก็ยกโจทย์มาเหมือนเดิมนี่แหละ x กำลัง2บวก 5x บวก6อ่ะ อะไรที่คูณกันแล้วได้6บ้างนะคะ คู่ที่1มี1คูณ6ก็ได้6เนาะอันนี้ คู่ที่1คู่ที่2ค่ะลูก2คูณ3ก็ได้6เนาะ ลบ1คูณลบ6ก็ได้6โอเค คู่ที่3ลบ2คูณลบ3ก็ได้6นะ นี่คือคู่ที่4ทีนี้เราก็มาดูว่า คู่ไหนที่มันบวกกันแล้วมันได้5ใช่ไหมเนี่ยพจน์กลางเราอยากได้ตัวนี้เราอยากได้5เนาะ คู่ไหนบวกกันแล้วได้5 1บวกกับ6บวกนะ1บวกกับ6มันเท่ากับ7ใช่ไหมมันไม่ใช่5ก็ข้ามไปครูเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วกันนะ อ่ะมาหน้านี้ จะยกมาเหมือนเดิมนี่แหละนี่สำเร็จรูป <laughs> ฉันขี้เกียจเขียน <laughs> ฉันใส่มาหมดแล้ว มา1บวก6ได้7อ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่5เราไม่เอาตัดทิ้ง2บวก3เป็น5โอเคคู่นี้แหละที่เราอยากได้นะคะ คู่อื่นล่ะ ลบ1บวกลบ6ก็เป็นลบ7ลบ2บวกลบ3ก็เป็นลบ5ก็ไม่ใช่ที่เราอยากได้เนาะโอเค เอาไปไวแล้วนะทีนี้นะไวมากหน้าต่อไปเลยนะ ปึ๊บ ก็ยกมานะคะคู่ที่เราต้องการนั่นแหละที่มันบวกกันแล้วได้5 2บวก3ได้5นะคะก็มาแทน เนี่ย2คูณ3ได้6ใช่ไหมเนี่ยแยกตัวคูณออกมาเนี่ย2คูณ3ได้6ใช่ไหม ก็เป็น x บวก2คูณ x บวก3ง่ายไหม ง่ายสุดใน3โลกแล้ว เนี่ยเลย คือไม่ต้องไปจำสูตรให้ยากเอาแบบนี้เลยนะคะอันนี้กรณีที่มัน เป็นบวกนะเนี่ยพจน์ท้ายเป็นบวก ถ้าพจน์ท้ายเป็นบวกหนูจำไว้เลยพจน์ท้ายเป็นบวกนะคะเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายคู่มันเนี่ยมันจะเป็นได้สองกรณีคือเครื่องหมายมันต้องเหมือนกันทั้งคู่นะคะมันต้องเป็นบวกทั้งสอง ถ้าไม่เป็นบวกทั้งสองมันก็ต้องเป็นลบทั้งสองลูก มันเป็นได้เท่านี้แหละนะคะพจน์กลางมันถึงจะเป็นบวก โอเคไหม มา หน้าต่อมา จึ๊บ ตัวอย่างที่สองนะคะกรณีที่เป็นลบล่ะมันมีลบเนี่ยลบข้างหน้าเนี่ยทำยังไงก็เหมือนเดิมนั่นแหละหาพจน์ท้ายหาจำนวนสองจำนวนที่คูณกันแล้วได้ลบ8นะเธอ ลบ8นะเธออย่าลืมนะมันไม่ใช่8อย่างเดียวนะหน้าเครื่องหมายเป็นลบมันต้องเป็นลบ8นะลูกนะมา เรามาคูณด้วยกัน สองจำนวนคูณกันแล้วได้ลบ8ใช่ไหมแล้วก็รวมกันแล้วได้ลบ2หน้านี้นะกูยกมาหน้านี้ ลบ8คู่ที่1มีอะไรบ้างลูก1คูณลบ8คู่ที่1คู่ที่2ก็คือ ลบ1คูณกับ8คู่ที่2 2คูณกับลบ4นี่คือคู่ที่3ลบ2คูณกับ4ก็คือคู่ที่4หลายคนจะมาตกมาไทย มันฉับบวกกันนี่แหละ บางคนก็ยังไม่แม่นนะบวกจำนวนเต็มลบกับเต็มบวกไม่เป็นไรครูทวนให้แล้วกันนะคะ เอาจำนวน2จำนวนเนี้ยมาบวกกันใช่ไหมเราคูณเราเอามาบวกกันให้มันได้พจน์กลางเราต้องการอะไรคะ ลบ2เราต้องการลบ2นะ ครูย้ายหน้าแล้วกันนะครูย้ายหน้า มา1บวกกับลบ8ได้ลบ7โอเคไม่ใช่เนาะเราอยากได้ลบ2เราต้องการลบ2ลบ1บวกกับ8ได้7ก็ไม่ใช่อีก2บวกกับลบ4ได้ลบ2เจอแล้ว ลบ2บวกกับ4ได้2ใครงงตรงนี้อยู่ลูกตัวเลขตัวไหนใหญ่กว่าเครื่องหมายตามตัวนั้นนะคะ อ่ะกูเอาเส้นจำนวนช่วยสำหรับคนที่ลืมไปแล้ว สำหรับคนที่ส่งครู <laughs> คืนมาหมดแล้ว เส้นจำนวนนะคะอันนี้คือ0เนาะ อันนี้คือ1 2 3 4ฝั่งนี้ล่ะ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4อ่ะ ตัวนี้ก่อนนะลบ4อยู่ตรงไหนลบ4อยู่ตรงนี้ บวกกับ เอาไหม เอาแต่อย่างนี้ก่อนก็ได้นะ บวกกับ2มันต้องกระโดดมาทางบวกนะมันเป็นบวก1 2เห็นไหมมันได้ลบ2เนี่ยเธอ แล้วตอนนี้ล่ะลบ2บวกกับ4อ่ะลบ2อยู่ตรงไหน ลบ2อยู่ตรงนี้คุณต้องเปลี่ยนสีไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนสีใหม่ช่วยเธอเอาสีอะไร สีแดงเหรอมองเห็นไหม สีแดง ถูกจะแพงแล้ว <laughs> มาได้ดีเลยอย่าเพิ่งมาสิกลับมาลบ2อยู่ตรงนี้ต้องกระโดดไป4 4มันเป็นจำนวนเต็มบวกต้องกระโดดไปทางขวานะ อ่ะมันไม่เปลี่ยนเธอมันไม่เป็นสีแดงเป็นสีแดงสิตัวเอง ไม่ยอมอีก <laughs> เป็นสีเหลืองก็ยังมันเอา ไม่เป็นอีก เธอเอ้ยเอาใหม่นะ เอ้ยเครื่องเขียน ใหม่จะ อัดหลายรอบแล้วนะเขียนอัดใหม่แล้วนะ1 2 3 4เนี่ยมันก็เป็นจำนวนเต็ม2โอเคนะ นี่แหละจะทวนให้แล้ว ขี้เกียจตัดต่อแค่ไม่ตัดละ เราได้แล้วนะคู่นั้นเนาะมา หน้าต่อมา ยกมานี่แหละคู่ที่บวกกันแล้วได้2ตามที่ต้องการนะคะจากสมการ x กำลัง2ลบ 2x ลบ8นะ2ก็มาใส่ตรงช่องนี้แหละลูกลบ4มันเป็นลบ4นะเธอเนี่ย เครื่องหมายตรงนี้มันเป็นลบดังนั้น เครื่องหมายเนี่ย มันจะต้อง เป็นบวกกับลบเท่านั้นนะคะถ้าฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้ก็ต้องเป็นลบถ้าฝั่งนี้เป็นลบฝั่งนี้ก็ต้องเป็นบวกนะคะ โอเคไหมลูก ง่ายที่สุดใน3โลกแล้ว ทบทวนทำไงคะลูกได้โจทย์มาอย่าเพิ่ง งง อย่าเพิ่งใส่หัวนี้มั่นดูที่ไหนเล็งไปที่พจน์ท้ายก่อนพจน์ท้ายก่อนแล้วก็ไงคะหา2จำนวนที่คูณกันแล้วได้พจน์ท้ายนะคะ2จำนวนใช่ไหม คูณกัน เท่ากับพจน์ท้ายนะ ฉันก็ลายมือฉันก็ไม่สวยหรอกนะบวกกันแล้วได้พจน์กลางโอเคไหมคะ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ใช่ไหม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะลูกนะ